ก่อนหน้านี้แกก็บอกว่าเครื่องซักผ้าพ่อพังนะเดือนหนึ่งแล้วบอกอ้าวแล้วพ่อทำไมเพิ่งมาบอกหนู
ครับ ครับ อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูซื้อให้หนูไม่อยากให้พ่อซักมือแล้วอันนี้แกก็เลยแบบ
อยู่เฉย อืม
หนูบอกไม่เป็นไรพ่อเดี๋ยวหนูซื้อให้เอง
ครับ
แกก็อวยพรมาแบบขอให้เจริญเจริญนะลูกกิจการงานเจริญเจริญคือแบบแล้วก่อนเมื่อคืนหนูฝันว่า พานพระแตก
อืม
กระจายเลย
เมื่อคืนเหรอครับ
เมื่อคืนค่ะ
อ๋อ
นี่หนูก็ไม่รู้ว่าพ่อเสียจนมีคนโทรมาว่าพ่อเสีย
อืม
หนูก็เลยกำลังกินข้าวที่สระบุรีตักข้าวได้คำเดียวแต่ใจหนูมันหวิวแล้วหนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่หนูก็คิดว่าคงไม่มีอะไร หนูก็เลยขับรถมาที่เกิดเหตุอะค่ะ
ครับคือตอนแรกก่อนที่พ่อจะเสียเนี่ยคือพานแตกกลางคืน
ใช่ฝันนะคะฝันว่าพานแตกกลางคืนแล้วเขาก็บอกกับลูกกับหลานว่าเสื้อวินมอไซค์เนี้ยเดี๋ยวกูจะให้ลูกหลานนะอะไรเงี้ยเหมือนแบบพูดส่งท้ายอย่างเงี้ย
ฝัน เป็นลางไว้ก่อน
เป็นลางแล้วเขาก็บอกกับเมียเขาว่าโทรศัพท์เนี้ยเดี๋ยวฉันเอาให้แกไว้ใช้พูดเป็นลาง
อืม โอ้แล้วตอนเช้ามารู้ข่าว
เช้ามาหนูช็อกเลย
อืม
ทำอะไรไม่ถูก
แต่อยู่คนละที่กับคุณพ่อ
อยู่คนละที่หนูอยู่นครนายกค่ะ
อืม
หนูไปเปิดร้านนวดอยู่นั่น
ครับแล้วตอนนี้เราเอาไว้กี่คืนนะฮะ
หนูเอาไว้2 คืนค่ะเพราะว่าช่วงนี้โควิดหนูก็ไม่อยากที่จะเป็นจุดรวมศูนย์ของโควิดนะเนาะ
ครับ
ก็อยากจะเอาไว้ให้สัก3 คืนแต่ทีเนี้ยสถานการณ์ช่วงนี้มันโควิดไงคะ
อืมแล้วฝ่ายทางโน้นเขาติดต่อมายัง
ฝ่ายทางนู้นก็ได้เจอหน้ากันแล้วบอกกับเขาว่าอยู่วัดใหม่กบเจ้า บอกเขาแค่นี้ค่ะเห็นเขาว่า
อืม
ว่าจะมาสวด ก็จะมาสวดคืนนี้ก็ไม่รู้เขามาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่ได้ติดใจเพราะว่า
อืม อืม
อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะ
อืม
เขาก็ไม่อยากให้เขาก็ไม่อยากชนคนตายพ่อหนูก็ไม่ได้อยากตาย เราก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็แล้วแต่เขา
อืม ครับ อืม
ก็อาจจะเป็นกรรมของกันและกัน
ครับตอนช่วงเช้าเขาบอกไหมว่าคุณพ่อรับหลวงพ่อไปที่ไหนฮะ
เขาไม่ได้บอกอะค่ะคือพ่อจะวิ่งวินเขาไม่ได้บอกเลยเพราะว่าหนูไม่ให้พ่อขับรถมอเตอร์ไซค์เพราะเขาแก่แล้ว
ครับ อืม อ๋อ
ใช่หนูบอกว่าให้พ่ออยู่บ้านเฉยๆหนูส่งเงินให้พ่อใช้
อ๋อ
แกก็ไม่ฟัง
แล้วแกทำไมยังขับอยู่
แกเหมือนว่าแกอยู่เฉยไม่ได้คนแก่อะค่ะเราก็สงสารแกหูตาแกไม่ดี
อืม อืมตรงนี้เราอยากจะฝากพ่อยังไงพ่ออาจจะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราเนี่ย
ก็อยากจะบอกว่าหนูทำหน้าที่ของลูกดีที่สุดทุกวันพ่อหนูจะเอาพวงมาลัยมาไหว้พ่อ อย่าพ่ออยากกินอะไรหนูให้พ่อกิน พ่อบอกมึงจะซื้อมาทำไมเปลืองเงินหนูก็เลยบอกถ้าหนูไม่ให้พ่อกินตอนนี้หนูจะไปเคาะโลงให้พ่อกินหรอ
อืม
หนูก็บอกกับพ่อตลอด
อืม
ที่ซื้อของให้เขา
อยากอยากบอกพ่อไงตอนนี้ท่านเสียไปแล้ว
อยากบอกว่าไม่ต้องห่วงตรงนี้ไปให้สบาย ตรงนี้หนูดูแลเองได้ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยตัวของตัวเอง
มีลูกกี่คนนะ
ค่ะ พอมีลูก3 คนหนูเป็นคนโตและมีน้องสาวอีก2 คน
อืม
ทุกคนก็ใช้ชีวิตครอบครัวของแต่ละคนไป
รู้หมดแล้ว
รู้หมดแล้วทุกมากันครบแล้วค่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
น้องไปไหว้หน้าพ่อครับ แล้วพี่น้องมากันหมดยัง
มาหมดแล้ว
มาแล้วแล้วอยู่ไหนนะ อ๋อครับผมโอเคครับ
พ่อจ๋าขอให้พ่อไปสู่สุคตินะพ่อไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะทุกคน เป็นไปตามเวรตามกรรมของแต่ละคน ขอให้พ่ออโหสิกรรมให้กับคนที่ชนพ่อนะ พ่อจ๋า ขอให้พ่อไปสู่สุคตินะ พ่อไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะ พ่อไปอยู่กับแม่นะ หนูรักพ่อนะ
ว่าคุณลุงอ่ะแกทำงานทุกวันไหม
ไปขับรถวินทุกวันค่ะ
เหรอ
จ้ะ
ทุกๆเช้าแกออกประมาณกี่โมงอะฮะ
เขาอยู่บ้านเมียเขาแต่เวลาแกว่างก็จะแวะมาหาหลานมาหาฉันเนี่ย
อืม อ๋อ
มาคุยเป็นชั่วโมงแล้วแกก็กลับ
ปกติแกเป็นคนไงอะครับ
ไม่ มีไม่ดื่มเหล้าไม่ดูดบุหรี่
อ๋อ
อะไรจะใส่
ไม่มีอะไรหรอกแก
ไม่มีอะไรนิสัยก็ดี
ใจดี
ขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เคยดื่มเหล้าไม่อะไร
ไม่เคยไม่มี
อืม
ไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่
อืมตอนนั้นก่อนเกิดเหตุอะท่านมาคุยกับป้าไหมคุณลุงอะ
เมื่อเช้าไม่ได้มาแต่เจอกันเมื่อวาน
เหรอ
มารับฉันไปรับเงินสมาชิก
อ๋อ
เมื่อวานเนี่ยมารับมาส่งฉันแล้วก็แกก็กลับไปขับรถวินต่อ
อืม แกพูดอะไรไหมก่อนที่แกจะไป
ก็แกก็ไม่ได้พูดอะไร ไปรับสมาชิกแกบอกว่า กูตายเนี่ยมีกูเข้าสมาชิกวัดโพไว้ให้หลานที่คนนู้นไอ้คนนู้นน่ะ
อ๋อ
เน่รับไม่ให้ลูกกูยุ่ง
พูดเรื่องนี้อยู่
พูดแค่นั้นแหละ
พูดว่าไงนะอีกครั้งนะฮะ
บอกว่ากูสั่งลูกกูไว้แล้วว่ากูตายไม่เอาไม่ให้ลูกเอายุ่งให้ไม่ให้ยุ่งในสมาธิคนนี้
มีการสั่งเสียไว้เลย
สั่งไว้เมื่อวานเนี้ย
แล้วมารู้ข่าวตอนเช้าเลยไงฮะ
รู้ข่าวตอนเช้า
อืม
ตอนเช้าแทบจะช็อกกันเลยว่าน้าชายตาย
อืม อืมอย่างนี้อยากบอกท่านยังไงอยากคุณลุงไงวะครับถ้าท่านไปแล้ว
ก็ให้ไปสู่สุคติที่ดี
อืม
ไม่ต้องห่วง
ภูมิที่ดี
ภพภูมิที่ดีแล้วก็ แกได้หมดเวรหมดกรรมทันที ลำบากมานานแล้วนะ
ครับอืม
ก่อนแกไม่มีเงินแต่ตอนนี้เขาแกพอมี
อืม
แกก็ทำบุญเรื่อยนะ
อ๋อเข้าวัดเข้าวาอะไรเงี้ย
ทำบุญ ทำบุญ ช่วยเหลือคนน่ะนะ
ครับอืม อืม
รู้ก็ชัดช็อกกันมาเช้าเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
ครับอืมแล้วคู่กรณีเราติดใจไหม
แล้วก็มีแต่การร้านนั่นก็ต้องมาช่วยเหลืองานศพมั่ง
อืม
ก็น่าจะมาดูแลกันมั่งนะ
อ๋อให้มากราบไหว้มาอะไรเงี้ย
มาไหว้แล้วก็มาช่วยเหลือลูกๆกันมั่ง
อืม
ไม่เห็นตรงไหนผิดไหนถูกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่รู้กันไงว่าเป็นไหนผิดไหนถูก
นะเราก็ไม่รู้ว่าทางไหนผิดไหนถูก เราก็ไม่ได้เข้าข้างนะเราก็ต้องให้เขาเข้าใจมั่งนะ ทางนี้เราก็คนนะ
อืม อืมก็อยากให้มาเหมือนกับไหว้แล้วเข้ามาอะไรเงี้ยครับ
ว่า เข้ามาต้องมาคุยมั่งว่า
คุยกันมั่ง
ช่วยเหลือลูกๆเขามั่ง
อืม โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
แต่
สองสามแสนเนี่ย แกบอกแล้วถ้าแกตายไม่มีปัญหาแต่ดูแกตายแล้วมีปัญหาไม่มีตังค์
น้าชาย
เป็นน้าชาย
นะครับเมื่อเช้าเนี่ยรู้ข่าวได้ยังไง
อ๋อ
พระที่อีกวัดหนึ่งโทรมาบอกครับ
พระหลวงพี่วัดฟิตโทรมาบอก
ครับ
กำลังดูข่าวช่องอมรินทร์เหมือนกันเลย
อืม อ๋อเหรอฮะแล้วก็ตอนพอทราบเนี่ยหลวงพ่อแกไปไหนฮะตอนนั้น
หลวงพี่ไป หาหมอ
ครับ
ที่โรงพยาบาลหมอนัด
ครับ
ที่โรงพยาบาลบางบาลเนี่ย
ครับท่านเป็นไรฮะ
เป็นเบาหวาน นัดประจำเดือนที่กำหนดนะ
อ๋อแล้วมาเกิดยังไงฮะถึงกับท่าน
พยาบาลก็ชี้แจงว่าคิวเต็มให้ท่านนั่งรอก่อนแต่ท่านมีกิจนิมนต์ท่านเลยก็ขอก
ครับ อืม
ลับมาก่อนก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุนะคะ
อืม
จ้ะ
แล้วตอนนี้เอาไว้กี่คืนนะครับ
7 คืนจ้ะ7 คืนจ้ะ
7 คืน ครับ แล้วหลวงพ่ออยู่มากี่พรรษาแล้วเนี่ย
20ไหมเจง
ประมาณ
20 พรรษาประมาณ
จ้ะ 20
อืม
ตั้งแต่พ่อเสีย
ครับอืม
ตั้งแต่พ่อเสีย
อืมท่านบวชมาตลอดนะ
ใช่บวชตั้งแต่พ่อเสีย
ครับ
ก็ไม่เคยสึกอีกเลย
ครับแล้วคู่กรณีนี่ติดใจไหมฮะ
เขายังไม่ได้มาคุยครับ
ไม่ได้มาเขาคุย
เขาคุยกับตำรวจ
ที่โรงพยาบาลเขาบอกว่า
กับที่
เขาจะไอ้นี่นะเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบนะแต่ไม่เห็นเขามาแต่ไม่รู้เขามา
เหรอ ก็เดี๋ยวก็คงมาใช่ไหมฮะ
ตอนไหน ไม่รู้เขาจะมาไม่รู้อันนี้ตอบไม่ได้นะจ๊ะบอกว่า
ตอบไม่ได้
อืม
เขาจะมาไม่มาไม่รู้
ไม่มาก็
ครับอืม
จ้ะ
แล้วส่วนมอเตอร์ไซค์นะฮะที่เป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่
จ้ะ
หลวงแล้วเราทำไงหลวงพ่อเสียไปแล้วแล้วมอเตอร์ไซค์รับจ้างเป็นคนขับเนี่ย ยังติดใจ
ไม่
ไม่ครับ
เพราะท่านจ้างกันประจำอยู่แล้วเพราะว่าเวลาหา
ประจำ
อืม
หมอนั้นหมอท่านก็
นี่แหละ
ไปกับคันนี้ประจำอยู่แล้วเป็น
คันนี้
อืม
หลายปีแล้วท่านก็ใช้คันนี้เนี่ย ท่านก็เรียกคันนี้เขามีเบอร์โทรถึงกันอยู่แล้วไม่ติดใจ
อืม แต่ไม่
เพราะเขาก็สูญเสียเหมือนกับเรานี่เนี่ย
อ๋อครับ
จ้ะ
ตรงนี้อยากฝากคู่กรณียังไงฮะ
ก็แล้วแต่เขา เรา ไม่ติดใจอะไรแล้วแต่เขาจะมีอะไรน้ำใจหรือไม่มีน้ำใจแล้วก็แล้วแต่เขาจ้ะ
อืม
ก็ต้อง
แล้วแต่
ผมก็ว่าไงก็ต้องมาคุยกัน
จ้ะคดีก็แล้วแต่ตำรวจเลยจ้ะไม่ติดใจอะไรทั้งนั้นเพราะว่า อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ ไม่เขาประมาทเราก็ประมาท
ทุกคนพี่น้องก็เสียใจหมด
สองอย่าง ใช่การสูญเสียเสียใจอยู่แล้วการสูญเสียมันต้องเสียใจอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
เอาแต่อยากฝากที่คือตรงนี้ครับคืออยากให้มันขับเบาๆหรือว่าเป็นทางแยก
ไม่
ทางข้ามทางแยกครับมันทางเข้าไม่ใช่
อืม
ถ้า มันตายสองศพอะพี่ผม
ครับ
คิดว่ามันต้องมาเร็วไหม
ครับ
นะ ผมว่าถ้าเขาเกิดเขามาช้าๆหรือชะลอรั้วไปเนี่ยมันก็จะไม่ถึงขนาดนี้
ครับ
แต่เห็นสภาพศพแล้วรับไม่ได้เลย มัน
ตกใจเลย
ใช่
ครับผม
อย่างถ้าเห็นสภาพศพจะไม่ขนาดนี้ก็จะไม่เราก็ไม่เสียใจมากนะ ไงก็ตาย
ขอบคุณมากนะครับ
จ้ะ
ครับพ่อบวชมานานยังอ่ะ
20 พรรษาแล้วค่ะ
หลวงพ่อ20 พรรษา ตอนนั้นน้องก็ยังอายุเล็กๆอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ติดใจอะไรไหมครับ
ไม่ติดค่ะ
อืม แล้วเขาติดต่อมาหาเราไหม
เราโทรหาพ่อแล้วก็มาหาหลวงพ่อบ่อยอะค่ะ
อืม แล้วคู่กรณีเขามาคุยอะ
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ตอนนั้นเราอยู่ไหนอะครับ
แนนทำงานที่กรุงเทพค่ะแต่ว่าพอดีมีเพื่อนแถวนี้แล้วเพื่อนไลฟ์สดส่งในแชทมาให้
อืม อืม
ว่าพ่ออุบัติเหตุ
แล้วตอนนั้นได้ยินข่าวแล้ว
ตอนนั้นเห็นภาพแล้วค่ะ
เป็นไง
ใจแทบขาดเลยค่ะพี่
เราคิดไหมว่าเป็นหลวงพ่อเรา
ไม่ค่ะตอนแรกเห็นว่าเป็นวินมอไซค์คนขับแล้วก็มีพระสงฆ์รูปหนึ่งที่มรณะแต่คิดในใจแล้วก็ดูวินาทีที่เขาถ่ายอ่ะ คิดว่าไม่น่าใช่เพราะว่า ในรูปอ่ะดูท่านตัวเล็ก แต่พ่อเราค่อนข้างจะอ้วนแล้วก็มีรอยสัก แต่ว่า ก็ภาวนาอยู่ว่าคงไม่ใช่ ก็เลยตัดสินใจโทรเข้ามาที่เครื่องว่าหลวงพ่ออยู่ไหม
ครับ ครับ
แล้วก็พอดีอารับสาย
ปรากฏว่า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เราอยากบอกหลวงพ่อยังไงบ้างครับหลวง
เออ
พ่อท่านมรณภาพแล้ว
ก็แค่บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะเราสองคนดูแลตัวเองได้แล้ว
แล้วแม่
แม่ ก็สบายดีค่ะ
อันนี้ก็อยู่แค่ทั้งคู่เลยเหรอครับ
เราแยกเรา
แต่ทำงานอยู่คนละที่แต่ว่าทำงานอยู่ที่กรุงเทพทั้งคู่
ใช่
แล้วส่วนวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาทำให้ เสียชีวิตด้วยตรงนี้เราติดใจไหม
ไม่ค่ะคิดว่าคงเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ แล้วฝ่ายคู่กรณีด้วย หรือไง
ค่ะ
ก็ไม่ติดใจ
ไม่
นั่นเป็นอุบัติเหตุใช่ไหม
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
เลี้ยวเข้าไปในคนตาย นะไปเที่ยวมาเว้ยแล้วเก่งก็มาตอนนี้ ตั้งกำแพงขึ้น เฮ้ยเมาสายมาหารถเก่ง
ตามต่อนะครับ คนที่โทรมานะครับอย่าเพิ่งโทรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไลฟ์สดครับหนึ่งนะครับ นะครับจากจุดเกิดเหตุก็ประมาณ300 เมตรได้ไหมนาที ได้ครับประมาณ300 เมตรนะครับกระเด็นมาครับจากจุดเกิดเหตุตรงสี่แยกนะครับ ตรงทางแยกพอดีครับก็กระเด็นนะครับตรง ตำรวจอยู่นะครับก็ ประมาณ เนี่ยครับ อันนี้มอเตอร์ไซค์นะครับของผู้เสียชีวิตนะครับทั้งสอง นะครับ ก็เจ้าวินนะครับก็เป็น วินหน้ารพนะครับจะลงหนองซึ้งนะครับ